สวัสดีนะครับ มาลองของใหม่ EP 2กันนะครับ ก็ เช้านะครับ มาออกกำลังนะครับ ออกกำลังเอาเหงื่อนะครับเมื่อคืนก็ฝนตกทั้งคืนนะครับ แล้วก็มาลองของใหม่นะครับ ในการ ขุดต้นไม้นะครับผม อาจจะเป็นแรงบันดาลใจใครสักคนนะครับ ที่มองหาตัวเองยังไม่เจอนะครับ ว่าจะทำอะไรกับชีวิต ผมก็เหมือนกันนะครับ อายุก็ปาไป50กว่าแล้วครับนี่นะครับเพิ่งจะมามองหาตัวเองนะครับ เพราะว่าชีวิตตลอดเวลาที่ผ่านมา ขับแต่รถนะครับ อยู่แต่หลังพวงมาลัย นะครับ วันนี้พอได้มาสัมผัสกับกลิ่นไอ ของชนบทแล้วก็ ประสบการณ์นะครับ แล้วก็ การชี้แนะ บอกกล่าวส่งต่อของอาจารย์เอกสกลนะครับ มันเลยได้รับไออุ่นได้รับการแบบ ขัดเกลานะครับจิตใจนิดหน่อย แต่ว่านิดหน่อยก็ไม่นิดนะครับ มันก็ ค่อยๆเพิ่มทวีคูณขึ้นนะครับ ทำให้เรารู้ตัวเองว่าอยากจะทำอะไรนะครับ ต่อไปนี้อยากจะทำอะไร อยากจะมีชีวิตไปทางไหนนะครับ ตอนนี้ก็ความมุ่งหวังก็ อยากจะมีฟาร์มไส้เดือนนะครับนะอยากปลูกผักปลอดสารนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่อาจารย์จะมอบให้นะครับ ในวันข้างหน้าก็คือ จะเป็น ไม้กวาดทำจากขวดพลาสติกก็ดีนะครับฐานอัดก็ดีนะครับ ก็ยังมีหลายอย่างนะครับ ที่อาจารย์ยังไม่ได้ สอนเรานะครับ ก็ผมก็ มาอยู่กับท่าน มาเรียนรู้นะครับ เนี่ยก็ถือว่าผมโชคดีนะครับ มาอยู่บ้านท่าน กินอยู่บ้านท่านหมดนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็เอาเรียกว่าเอาแรงแลกกับวิชาความรู้นะครับก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ท่านก็ไม่ได้มาบังคับไม่ได้มา ต้องเอ้ยต้องทำนั่นทำนี่ไม่ใช่นะครับ ก็มา ให้เราทำตามสบายครับทำเหมือนบ้านเราเองนะครับทำแล้วมันมีความสุขก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ อยากทำอะไรก็ทำไป แต่ก็บอกอาจารย์ว่าจะทำอะไรก็สั่งมาเป็นอย่างๆ เราก็จะทำไปทีละอย่างอย่างนี้นะครับ เรามีความสามารถแค่นี้เราก็ทำเราไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ ไปทำอาวุธมาไม่ใช่อาวุธครับ อุปกรณ์ ในการขุดต้นไม้บอกอาวุธจะติดเหลืองอีก อุปกรณ์นะครับในการขุดต้นไม้ขุดรากไม้นะครับ มาติดตามดูครับ ตอนนี้ เง่าใหญ่นะครับ ยังไม่รู้ว่า จะได้แค่ไหนนะครับ แต่เมื่อกี้ขุดไปเจอรากแล้วนะก็เดี๋ยวต้องใช้หางปลาตัวนี้แทงรากมันออกก่อน น้ำหนักนี่ไม่ต่ำกว่า50โลนะครับ ไม่น่าถึง ประมาณ30กิโลน่าจะได้ ครับขาดเป็นหนึ่งรากแล้วนะครับ เราก็ต้องขุดล้อมนะครับ ให้เจอรากนะครับ เพื่อจะตัดรากออก ลมขึ้น ลมขึ้นเลยเหมือนกัน นี่ครับผมจะพามาดู นะครับรากที่เราเจอนะครับ ถ้าเรามีดสับไม่ได้เพราะ ป้องใหญ่ ก็ประมาณ นิ้วครึ่งนะครับนิ้วครึ่ง เดี๋ยวพา FC ไปดูนะครับ แป๊บนะครับ กล้องก่อน นี่นะครับ ก็ รากนะครับนี่นะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหม จะมีรากอยู่เต็มไปหมดครับ เราต้องแทง เอาหางปลานะครับแทงรากพวกนี้ออกครับ นี่นะครับ หางปลาก็ประมาณนี้ เราก็จะทิ่มลงไปตรงนี้นะครับ นี่นะครับทิ่มลงไป ให้มันขาดตรงนี้นะครับ เพื่อ เวลาเรางัดขึ้น มันไม่มีรากยึดมันก็ จะขึ้นง่ายนะครับ อย่างต้นเมื่อกี้ครับที่ผมขึ้นไป ผมนึกว่าจะยากนะครับเพราะมันติดกำแพง ก็ใช้หางปลาแทงด้านหลังเลยนะครับ ขึ้นง่ายๆนะครับ เมื่อกี้ตรงนี้ก็ หลุดไปแล้วนะครับ นี่ครับหนึ่งราก ใหญ่เหมือนกันนะครับ ก็เอาออกไปแล้ว อันนี้ก็เอามา อีกด้าน หนึ่งนะครับ โอ้หอบ นี่นะครับอายุมากแล้ว ท่านที่ยังหนุ่มๆสาวๆกันอยู่นะครับก็อย่า คิดไปนานคิดไปไกลนะครับ ตอนนี้มีโอกาสก็กลับบ้านกันนะครับช่วงโควิดอย่างนี้นะครับ กลับมาบ้านเรานะครับมาเยี่ยมมาเยือน พ่อแม่พี่น้อง นะครับหรือบ้านเรามีที่มีทางก็ กลับมาทำเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ผมว่ามันจะทำให้ชีวิตเรารอดมากกว่า การอยู่ในกรุงหรือติดสิ่งสวยหรูอยู่นะครับ ลองมาพิจารณาดู หางปลายังเด้งนะครับ แล้วรากต้นขนาดนี้นะครับมัน ก็เรียกว่าอะไร มันมีแกนข้างในแล้วนะครับแกนมันจะดำๆเขาเรียกอะไรมันผมเรียกไม่ถูก มันเป็นแกนอยู่ข้างในครับเป็นไส้ดำๆ ขนาดเลื่อยยังตัดยากนะครับ เมื่อกี้ เอาหางปลาแทงยังกระเด้ง ขึ้นมาเลย อายุ โอ้ ไม่เก็บนะครับ ไม่เก็บนะครับ เก็บกันลกครับ เพราะเดี๋ยวตรงนี้จะทำ ที่ จะกลางสแลมตรงนี้นะครับ มีแววไหมนี่ โอ้ โยกกันนะครับ ต้นกระถินนี่มันจะไม่ ต้นกระถินนี่มันน่าจะไม่มีรากแก้วแล้วครับ นี่ผม ตัดรากออก ตอนนี้โยกได้นะครับ เห็นไหมครับ มันง่ายครับ จะมีหางปลาตัวนี้ แต่ว่าเรา ต้องขุดหารากมันให้หมดนะครับ แฉะไปหน่อยครับวันนี้ ทำงานยากนิดนึง หนึบหนับ วิธีการขุดนะครับมันติดกำแพงนี้ เราต้องขุดด้านหน้านะครับ ให้มันลึกๆเพื่อเวลาเราโน้มมามันจะได้มี ช่องว่างให้เราโน้มกิ่งได้ง่ายนะครับ ถ้าเราไม่ ขุดให้มันลึกมันจะโน้มไม่มานะครับ โอ้
โอ้สวัสดีครับพี่อ้อ
สวัสดีครับอาจารย์ยามเช้า
ได้ยิน เหมือนมีคนนินทาผม
ฮะ
เหมือนมีคนนินทาผม
โอ้ผมไม่นินทาครับเพียงบอกว่าอาจารย์ยังไม่ตื่น <laughs> เป็นไงครับการนอนบนที่สูง
รู้สึกติดเตียงมัน
ใช่ไหม นี่แหละครับเราอายุมากก็นอนอย่างนี้ไม่ได้
ต้องหาอะไรแบบอันนี้มันใช้นอนเล่นนะกลางวัน
มันต้อง ครับมันต้องเรียบๆอาจารย์กินกาแฟนี่เลยไหมล่ะเขาช่อง
อะไรนะ
กาแฟ
ไม่เดี๋ยวผมขึ้นไปบีบกาแฟครับ
อ๋อครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้ครับติดตามต่อไปนะครับ